สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน อ่า มื้อนี้คืออากาศดีคักแท้มื้อนี้ ดีทั้งอาทิตย์เลยจ้าทุกคน ใบไม้เกิด <laughs> ต้นอันนี้ตะกี้เป็นดอกสีชมพูเลยจ้า ใบเกิดเต็มละ แต่ว่าอันนี้ก็ยังมีดอกไม้อยู่ เนี่ยดอกไม้หลังบ้านพี่นุ่นก็สวยเด้ เห็นปะ บานเต็มเลยนะจ๊ะ สวยๆ อากาศดีวันนี้พา Bobby มานั่งข้างนอกนะลูกนะ <coughs> เฮ็ดงานเราก็ได้เบรกจ้ะทุกคน เบรกกินข้าวพี่นุ่นมานั่งรอลูกค้า อีกบ่ายสอง ตอนนี้เพิ่งจะบ่ายโมง กินข้าว วันนี้มีสี่ <coughs> สี่ชั่วโมงครึ่งจ้า รับลูกค้าแค่นี้จ้ะทุกคน ร้านนวด พี่นุ่นบ่ได้เอาเยอะ เฮ็ดแค่นี้ก็พอจ้า วันละสองร้อยยูโรขอกัน วันละสองร้อยยูโรเราก็ดีใจแล้วนะ หักภาษีเราดิทุกคน วันละสองร้อยยูโรพี่นุ่น หักภาษีเรียบร้อยแล้ว Bobby ฮัลโหล มาสวัสดีก่อนสิครับลูก ผมทำอะไรอ่ะ อืมผมนั่งตากแดดเหรอ นั่งตากแดดเป็นเพื่อนมามี่เหรอลูก คือจังแมวนี่ทุกคนบ่คือหมาเด้ คือแมวหน่อยนี่ <laughs> ใช่ไหม Bobby มันแมวเลยลูก ตัวเล็กๆ ตัวไม่ใหญ่ นี่ไงคุกกี้หนูอ่ะ นี่ไง Bobby ทำไมไม่กินคุกกี้ล่ะลูก มองดูนกเหรอลูก นกมันทำไม นกก็เยอะนะ ที่บ้านเรานกเยอะนะ ต้นองุ่นเป็นใบแล้ว แต่ว่ายังได้ได้กินหมากจักเทื่อ สิได้กินบ่บุ <laughs> บ่เห็นเป็นหมากจักเทื่อ ปลูกหลายแล้ว อันนี้ ดอกไม้อันนี้แดดแห้งเลยจนเหี่ยวทุกคน เหี่ยวหมดแล้ว แดดมันร้อน สำหรับดอกไม้ อันนี้แดดบ่มักแสงแดดปานใด เหี่ยวไปหมดเลย อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะทุกคนอยู่มั่วๆแมะๆเฮ็ดงานแล้วก็เบรกก็กินข้าวแล้วก็มานั่งเล่น อากาศดีก็พา Bobby มานั่งเล่นข้างนอกเนาะลูกเนาะ ชีวิตมีแค่นี้แหละจ้า อยู่เมืองนอกก็โชคดีอยู่พี่นุ่นบ่ได้ไป ออกไปเฮ็ดงานข้างนอกจ้ะ อยู่บ้านก็สำบายไปอีกแบบ ซักผ้าได้พร้อม เฮ็ดงานบ้านได้พร้อม บ่ต้องไปดิ้นรนอิหยังมากมาย เลี้ยงครอบครัวด้วยลำแข้งของเรา ด้วยเงินล้านนวดของเราเนี่ยแหละ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เลี้ยงอ้ายเลี้ยงเอื้อย โอ้ <coughs> หลายอย่างอยู่จ้ะแต่ก็ไม่เป็นไรเราทำได้จ้าเพื่อทุกคน เพื่อนๆเป็นจั่งใดน้ออยู่เมืองนอกเรา ยุโรปก็ปัญหาหลายอย่างเนาะทุกคน ไปอยู่เมืองไทยก็เศรษฐกิจบ่ดี อยู่ไสก็บ่ดีคือกันล่ะ อยู่นี่แหละ สู้ไปก่อนเนาะ ดิ้นรนที่นี่แหละไปก่อน มันยังมีเงินอยู่ มีงานให้เราทำดีกว่าไปอยู่เมืองไทย เมืองไทยไม่มีงานไม่มีเงินก็อยู่ไม่ได้ โอ้มาม่าโทรมา โอเคนะจ๊ะ สวัสดีจ้าทุกคน แม่สามีโทรมาแม่ย่าโทรมา